วันนี้กูจะมาบอกเคล็ดลับที่ทำให้กูสอบได้คะแนนเยอะได้คะแนนเต็มได้เป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการเรียน เคล็ดลับที่มึงต้องเข้าใจถ้ามึงอยากจะเป็นคนที่เก่งเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเพื่อนมึง มา สวัสดีครับนี่สู่ Mr.Phoops Channel ครับผมภูผาผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering ครับกูมูที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนถ้ากูสอบ IELTS ได้แปดไม่ใช่พวกกูเก่งอังกฤษด้วยวิชามาต่างๆกูสามารถทดสอบการสอบ สิบสี่ ครั้งถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS อ่ะกูน่า add ไลน์มาเลยเก้าร้อยเก้าสิบต่อ Skill ธนาจารย์ LINE ID @phuphatutor เป็นเทคนิคการสอบ และฟิสิกส์แล้วก็เลขมปลายจากศูนย์จนเข้าใจ สองร้อยเก้าสิบ บทเท่านั้น มาเรามาเริ่มกันเลยนะ มันมีอยู่ สอง อย่าง ถ้ามึงอยากจะสอบเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์สอบติดมหาลัยดี เก่งกว่าเพื่อนมึงที่มึงต้องมี หนึ่ง คือมึงต้องเข้าใจเนื้อหา อ่า มึงต้องเข้าใจเนื้อหา หลายคนบอกเฮ้ยพี่ผมรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ไม่ มึงยังไม่รู้ สอง มึงต้องหา pattern ของข้อสอบ อันนี้เคล็ดลับเลย อ่า หา pattern ของข้อสอบ มึงจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ มึงต้องมีทั้งสองอย่าง เมื่อก่อนเนี่ย กูเป็นคนที่หา กูเป็นคนที่หา pattern เก่งมาก กูมองปุ๊บ กูจะรู้ว่า เออ ข้อสอบนี้มันแนวยังไงนะ กูต้องตอบยังไงนะ กูจะหา pattern เก่งมาก บางข้อสอบตอนที่กูอยู่มปลาย กูไม่เข้าใจ IELTS อย่างเงี้ย ที่กูสอนอยู่เนี่ย กูบางทีกูอ่านไม่รู้เรื่องเลยเว้ย แต่กูหา pattern เก่ง กูรู้ว่า มึงดูคำนี้กูต้องจัดคำนี้นะ ตอบได้ แต่ถ้ามึงเจอข้อสอบที่มันยากมากๆนะ ข้อสอบที่มันยากมากๆ มึงใช้วิธีการหา pattern ตอบ มึงอาจจะตอบได้พอถูถ่ายพอผ่าน แต่มึงจะไม่สามารถเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจเนื้อหาสำคัญมาก มึงต้องเข้าใจเนื้อหาก่อน แล้วมึงค่อยไปหา pattern ในการสอบ เรามาดูแต่ละอย่างว่าต้องทำยังไง มึงถึงจะเข้าใจเนื้อหาและหา pattern ขั้นแรกตอนมึงเรียนเสร็จในห้อง มึงต้องเข้าใจเนื้อหา พี่ภูผาครับผมจะเข้าใจเนื้อหาได้ยังไง วิธีการเข้าใจเนื้อหาง่ายมาก มึงเอาสมุดหนึ่งเล่มมา แล้วมึงจดสิ่งที่เข้าใจ กูย้ำหลายทีนะ สิ่งที่เข้าใจเหี้ยอ่ะสิ่งที่ใจเฉย สิ่งที่เข้าใจ มึงต้องจดเฉพาะในสิ่งที่มึงเข้าใจ มึงอย่าไปจดสุ่มสี่สุ่มห้าจดจาก textbook อ่านแม่งยาวๆ highlighter ปาดปาดปาดไป ไม่ได้เหี้ยอะไร กูบอกให้ มึงสรุปเฉพาะในสิ่งที่มึงเข้าใจ แล้วมึงจะรู้เลยเว้ยว่ามึงเข้าใจหรือเปล่า ถ้ามึงสรุปออกมาได้ โอเค มึงเข้าใจ แต่ถ้ามึงสรุปออกมาไม่ได้ มึงไม่เข้าใจ ถ้ามึงไม่เข้าใจ มึงอย่าจด มึงไม่เข้าใจ มึงกลับไปเรียนใหม่ มึงกลับไปเรียนใหม่ เรียนใหม่ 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 จนมึงเข้าใจ ตอนที่กูอยู่เคมบริดจ์ กูเนี่ยเรียนเรื่องไอ้ไฟฟ้าเป็นเฟสเหี้ยยากชิบหาย กูงงมาก กูจดสรุปตัวเองอะจดไม่ได้ จดไม่ได้ กูกลับไปเรียนใน YouTube กลับไปเรียนจากคนนู้น กลับไปเรียนจากคนนี้ หาหาหา จนกระทั่งกูเข้าใจแล้วกูค่อยมาจดสรุป มึงถึงจะทำได้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับเลย มึงต้องจดในสิ่งที่มึงเข้าใจ ถ้ายังจดออกมาไม่ได้ กลับไปเรียนใหม่ กลับไปเรียนใหม่เนาะสำคัญมาก จดในสิ่งที่มึงเข้าใจ โดย กูทำคลิปอันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวกูย้ำให้มึงอีกทีนึงแล้วกันนะ วาดไดอะแกรมนะ จดเป็นวาดไดอะแกรม สูตร หรือว่า equation และกราฟ มึงอย่าใช้คำศัพท์เยอะแยะมากมาย มึงต้องไปเขียนเรียงความที่สมุดของมึงควรจะโล่งๆ จดเฉพาะ keyword อ่านแล้วมึงเข้าใจ ไม่ใช่โอ้โหเฮียแม่งคำแต่ละคำมา keyword ต้องครบ มึงไม่ต้องครบ มึงไม่จำเป็นจะต้อง ให้เนื้อหาครบในสมุดของมึง ให้เนื้อหาเข้าใจในสมุดของมึงก็พอ อีกทีนะ สมุดที่มึงจดไม่จำเป็นจะต้องเป็นเนื้อหาที่ครบถ้วน เป็นเนื้อหาที่มึงเข้าใจก็พอ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเนื้อหาที่ครบถ้วน มึงค่อยมาจับเก็บตรงนี้ โอเคนะ เนื้อหาที่ครบถ้วน อยู่ที่การจับ pattern การสอบ โอเค ยกตัวอย่างเช่น มึงเข้าใจละ มึงเรียนในห้องมาปุ๊บ เข้าใจปุ๊บ เรียบร้อย จดสรุป กูแนะนำว่าเรียนหนึ่งห้อง ไม่ได้เรียนหนึ่งห้อง เรียนหนึ่งคลาส มึงเรียนเสร็จปุ๊บ มึงจดสรุป อันนั้นเลยว่ามึงเรียนอะไรบ้าง มึงเข้าใจอะไรบ้าง นะ มึงอย่าไปดอง ถ้ามึงไปดองเนี่ย โหเหี้ยตายห่า มาทำดูการจับ pattern อันนี้ วิชามารเลย กูเป็นคนที่จับ pattern เก่งมาก อ่ะทุกเรื่องในชีวิตสำคัญ คืออะไรวะ ไม่จำเป็นเฉพาะแค่เรื่องสอบ เรื่องการทำงาน การทำเหี้ยอะไรก็ตาม แม้กระทั่งการทำ YouTube เนี่ย กูจับ pattern มึงสังเกตดูดีๆดิ นะทุกคลิปของกูเนี่ย กูจะคิดมาเป็นอย่างดีว่า title ต้องเป็นอะไร thumbnail ต้องเป็นอะไร อ่า กูจะคิดมาเป็นอย่างดีว่ามันต้องเป็นอะไร แล้ว คนที่อะไรแม่งก็ทำคลิป แล้วมันมีคนดูทุกคลิป บ้า นะ มันมีคนเก่งกว่ากูเยอะ มีคนลงทุนเยอะกว่ากูเยอะนะกูเข้าใจ แต่ สิ่งที่กูทำคือ กูมองไว้ว่าคนอื่นเขาทำอะไรกัน อ่า แล้วดูช่องที่มีผู้ติดตามน้อย แต่คลิปมัน mass และจับ title และ thumbnail ให้มันคล้ายๆกัน แต่เนื้อหานี่กูกูคิดเอง ฮะแต่ title กับ thumbnail มึงไปดึงของเขามา นั่นแหละ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนคลิกเข้ามาดู ดึงดูดเข้ามาดูนี่แหละ ยกตัวอย่างการจับ pattern ได้ง่าย มันใช้ได้กับทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องใช้กับการสอบอ่ะแต่วันนี้กูจะมาพูดเรื่องของการจับ pattern การสอบว่ามึงต้องทำไงนะ เคล็ดลับ เคล็ดลับของกูคือ ฟังฟังดีๆนะ เคล็ดลับของกู ง่ายมาก มึงทำโจทย์อ่ะโจทย์นี่คือโจทย์ นี่เฉลยใช่ปะ อ่ะแรกๆที่มึงทำมึงทำโจทย์ไปพร้อมเฉลยเลยเว้ย มึงไม่ต้องไปตั้งใจทำโจทย์ แล้วก็เปิดเนื้อหากลับไปดูว่าต้องทำยังไง มึงดูเฉลยไปเลย มันเร็วกว่าเยอะ มึงดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ กูเข้าใจแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง มึงพยายามทำความเข้าใจ จากโจทย์และเฉลยไปพร้อมๆกัน นี่คือ stage หนึ่งของการจับ pattern โอเคนะ stage ที่สองการจับ pattern คือ พอมึงทำไปสักพักนึงอ่ะ มึงจะเริ่มรู้แนวแล้ว อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะ พอมึงเริ่มเข้าใจปุ๊บ สิ่งที่มึงต้องทำคืออะไร สิ่งที่มึงต้องทำก็คือ มึงจะต้อง เอาสมุดขึ้นมาสองเล่ม เล่มที่หนึ่ง จดในสิ่งที่มึงต้องจำยกตัวอย่างเช่น กูทำโจทย์ฟิสิกส์ นะกูทำโจทย์ฟิสิกส์ เช่น มวลเบา หนัก ไม่ได้มวลเบาอ่ามีน้ำหนักอยู่บนไม้ ไม้เบา เชี่ยไม้เบาคืออะไรวะมึงจดไปเลยไม้เบาคืออะไร ไม้เบาคือไม้ที่ไม่มีน้ำหนักอ่ะกูยกตัวอย่างหรือ IELTS IELTS สอบภาษาอังกฤษ Pass reading passage ใครเคยทำ IELTS ก็คืออ่าน reading passage ใช่ไหมแล้วก็ไปดูว่าจะตอบอะไรนะมึงอ่านแล้วมึงก็ดูแล้วมึงก็หาว่าถ้ากูไม่จำเป็นต้องอ่าน กูจะต้องทำยังไงให้ได้คำตอบนี่คือสิ่งที่กูคิดตอนที่กูหาเทคนิค IELTS อ่านั่นแหละ กูคิดสองอย่างนี้เลย เทคนิคในการทำ กับเทคนิค กับสิ่งที่ต้องจำสองเล่มสมุดออกมาสองเล่มเลยแล้วเขียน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 ลงไปนี่ระหว่างที่มึงดูโจทย์และเฉลยเขียนลงไปเรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตามทำสองอันนี้ นะมันมีเทคนิคอะไรและมันต้องจำอะไร ยกตัวอย่างอันหนึ่งเพื่อ มึงจะได้เข้าใจเลข แคลคูลัส มึงเจอโจทย์อย่างนี้ไอ้เหี้ยทำยังไงดีวะ อ๋อกูรู้แล้ว ถ้ามึงเจอเส้นโค้ง กับตรงอย่างนี้แสดงว่าจุดที่มันตัดเนี่ยมันคือ tangent มันก็จะมีเทคนิคของมันในแต่ละโจทย์นะ กูคิดในหัวไม่ออกตอนนี้ มึงเอาเทคนิคอะมาจดในเล่มเทคนิค เข้าใจไหมอ่าสำหรับกูนะกูไม่ได้เอาเทคนิคมาจดเฉยๆนะกูฉีกกระดาษของกูไม่ได้ทำใน iPad กูฉีกกระดาษแล้วเอามาแปะในนี้ แปะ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 เป็นข้อที่ยากข้อที่มันโหเฮียเทคนิคแม่งดีว่ะกูต้องเก็บอันนี้ไว้นะพอกูเจออีกทีกูจะได้ทำได้ ไฟล์เฮียนี่ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไฟล์เฮียนี่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่าโอเคเนาะสิ่งที่ต้องจำก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามึงทำโจทย์ก็เฉลยอ่านโจทย์เฉลยไปเรื่อยๆพอมึงทำอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งเว้ยมึงจะเริ่มรู้สึกว่ามึงพอทำได้พอมึงพอทำได้ปุ๊บมึงค่อยไปทำ step ที่สามคือมึงค่อยปิดเฉลยและทำแต่โจทย์โอเคไหม หลายคนนี่คือข้อผิดพลาดของเด็กไทยหลายคน ทำโจทย์ ตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ได้ดูเฉลยพอมึงทำโจทย์ตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ดูเฉลยปุ๊บมึงทำไม่ได้คนที่อะไรมันทำได้วะกูยังทำไม่ได้เลยถูกไหมมึงอาจจะต้องใช้เวลานานอาจจะต้องโหเฮีย ไม่ work มึงทำโจทย์พร้อมเฉลยมึงจะมีกำลังใจในการทำมากขึ้น มึงไปทำโจทย์ก่อน แล้วค่อยไปดูเฉลยแล้วเช็คคำตอบว่าถูกไหมเพื่อเหี้ยอะไร กูถามมึงหน่อยเพื่ออะไรมึงจะต้องการจะพูดให้ใครดูหรอว่ามึงเรียนมาจากห้องแล้วมึงเข้าใจอ่ะ ไม่มีไม่มีใครสนใจหรอกครับเขาสนใจเฉพาะตอนสอบเพราะฉะนั้นวิธีนี้เป็นวิธีดีที่สุดในการที่ทำให้มึงสอบได้คะแนนเยอะสอบได้คะแนนเต็ม นะ มันจะมึงมึงจะมีกำลังใจมากขึ้นด้วยในตอนทำเพราะ mindset มึงอ่ะจะเปลี่ยนจากว่ากูอยาก test ว่ากูเก่งแค่ไหนกูเข้าใจเนื้อหาแค่ไหนเป็น กูเรียนรู้การจำและเทคนิคมากแค่ไหน พอมึงรู้งี้ปุ๊บ พอมึงเก่งขึ้น มึงค่อยมานั่งทำโจทย์แล้วเช็คตัวเองว่ามึงเก่งหรือยัง โอเคเนาะ นี่คือเทคนิคเลย หา pattern เพราะฉะนั้นทุกครั้งมึงจะต้องดูว่ามึงต้องจำอะไร และมีเทคนิคอะไรในข้อนั้น ถ้ามึงคิดอย่างนี้วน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 ไปเรื่อยๆ มึงเชื่อกูไหม มึงไปสอบ มึงจะเป็นคนที่ได้คะแนน top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของห้อง ยกเว้นเพื่อนมึงจะดูคลิปนี้ทุกคน อ่ะถ้าทำเหมือนกันหมด นี่แหละ นี่คือวิธีที่กูใช้สอบ A-Level Physics ได้ Top of Thailand ได้เลข ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สอบ Cambridge ได้ First Class วิธีนี้แหละ เอาไปใช้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งรีวิวไปช่อง Facebook ด้วยเนาะ แล้วก็ใครอยากเรียนเลขฟิสิกส์มปลายกู สองร้อยเก้าสิบ ต่อบทเท่านั้นใครอยากเรียนเอลก็ ร้อยเก้าสิบ ต่อ Skill นะจ๊ะ LINE ID แอทวาลิเตอร์ทักมาเด้อ กูไปไล่เฮียบ๊ายบาย